ได้บัตรมัคคุเทศก์เขาได้ยัง
ได้เหมือนกันคือเราจะแจกกันเนี้ยค่ะเราเรียกบริษัททุกคนมา
ผมหมายถึงว่า รุ่นพี่เนี่ยที่ได้อบรมเนี่ยเคยได้บัตรมัคคุเทศก์อะไรบ้างมีไหม
มีค่ะเขาจำได้ กัน
เป็นบัตรที่สมาคม
ครับเป็นบัตรสมาคมทีนี้
อันนี้บัตรสมาคมออกให้
แต่บัตรสมาคมเนี่ยตอนที่อบรมเมื่อก่อนจะมีพรบ
นั่นแหละครับ เพราะพรบมันเพิ่งมีตอนปี35ใช่ครับ
พี่ป้อมได้เปล่า พี่ป้อมไม่ได้ใช่ไหมคะตอนนั้นได้ไปกี่คน
ใครได้บัตรบ้าง
จำไม่ได้แล้วค่ะเพราะโอ้โหตั้งนานแล้วแต่จำได้อยู่คนเดียวคือคุณพงษ์ทวีชุติมาแต่ตอนนี้แกไปเป็นนายแพทย์อยู่ที่
ถามในรุ่นครับว่าเคยได้บัตร
แล้วเขาเก็บบัตรกันไว้หรือเปล่า คือบอกตรงๆนะคะลูกดิฉันตายไปตั้งเยอะค่ะเพราะว่า มากพวกนี้จะกินเหล้ากันเหลือเกินกลับมาเมืองไทยนี่เพื่อนฝูงหายหมดเลยฉันเหลือตัวคนเดียวนะคะแล้วที่เบอร์หนึ่งนี่อุตส่าห์เก็บไว้นี่ไม่เคยมีใครเห็นด้วย
นั่นแหละครับผมบอกถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนเนี่ยเราไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันได้การค่าตอบแทนมาเนี่ยอันนี้จะมีปัญหา
ถ้าฉันไม่มีค่ะฉันไม่สนใจด้วยแต่ว่าปัญหาคือว่าไม่อยากจะให้ไปโดยไม่ถูกกฎหมายไง
พี่ก็จะโดนนะเดี๋ยวว่านี่มาแล้วเพื่อนมาทุกวันทุกวันอย่างที่พี่คุยครับ
ไม่มาทุกวันแต่มาบ่อยเหลือเกินค่ะนี่อีก2-3 เดือนก็จะมาอีกมาตั้งเดือนนะคะมาตั้งเดือนก็หมายความว่าฉันต้องขึ้นดอยสุเทพทุกวัน มาถึงทุกไฮไลท์ก็คือดอยสุเทพแล้วก็เชียงแสน ก็ ไม่ทราบจะอธิบายไงที่บัตรไกด์เราก็มีจะพาไม่พาเพื่อนไปก็ไม่ได้
ก็นี่ก็คือเดี๋ยวยังไงรบกวนพี่ละกันว่า ติดตามดูหน่อยว่าทางสถาบันการศึกษาอะไรที่เขาเปิดอบรมบ้างพี่ก็เข้ารับอบรมจะได้มีบัตรให้ถูกต้องไปเลย
ขอบคุณค่ะขอความกรุณาพี่ตำรวจจำหน้าฉันไว้ด้วยแล้วกันนะคะจะจับ
นะครับ
ตัวแล้ว แย่เลยขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ ทำคำถามไป
ภาคเช้านะฮะไม่ทราบว่าผมจะฟังผิดหรือฟังถูกทุกคนก็ช่วย ฟังผมก่อนแล้วกัน เมื่อเช้าเนี่ยเรามีการเปิด อบรมสัมมนานะฮะโดยมีท่านผอ.ใช่ไหมสำนักทะเบียนก็คือคุณ วรรณสิริโมรากุลนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วตอนหนึ่งท่านได้พูดบอกว่า เรากำลังจะ เปิดโอกาสให้คนไทยที่มีความรู้ในเรื่องต่างภาษาต่างประเทศเนี่ยทุกภาษาเลยที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ AEC แล้วจะเปิดเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหลักสูตรพิเศษ เมื่อเช้านั้นได้พูดอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนผมหรือเปล่า ว่าน่า จะมี นะฮะให้เปิดแล้วก็ น้องผู้หญิงเมื่อกี้ที่ได้คุยตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องนี้ผมว่า น่าจะกระตุ้นเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเขามีความรู้มีศักดิ์และมีสิทธิ์ใช่ไหมครับ
local guide ใช่ไหม
นะครับ
เป็น local guide ใช่ไหมครับหรือยังไงเอ่ย
ผมไม่แน่ใจว่าเขา local guide บัตรสีชมพูหรือว่าสีบรอนซ์เงินแต่เมื่อเช้าผมได้ยินเข้าใจว่า เขาจะเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่มีวุฒิและไม่เคย
อันนั้นเป็นกรณีของ
ครับ
มัคคุเทศก์ท้องถิ่นครับ
ของผู้ท้องถิ่นเหรอฮะ
ใช่
ใช่ครับ ก็คือมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเนี่ยบางที
เขา
แต่ว่า
เขา มีความรู้ความสามารถ แต่เขาไม่ได้จบม.6 เขาไม่ได้จบป.ตรีเขาไม่ได้อบรมมา
ทีนี้
เราก็จะ
ครับ
ยกเว้นคุณสมบัติ
เปิดโอกาสให้เขา ได้รับบัตรมัคคุเทศก์เฉพาะท้องถิ่น ซึ่งท้องถิ่นนั้นก็คือเหมือนที่เขาท่านนายทะเบียนกลางเขาอธิบาย
ครับ
เช่นท้องถิ่นนั้นก็คือเช่นเวียงกุมกาม เช่นดอยสุเทพ เช่น เป็นเฉพาะอะครับ
ทีนี้ผมอยากจะเปิดประเด็นว่า ผมตำแหน่งอุปนายกสมาคมมัคคุเทศก์นะครับ ปรากฏว่าหลายๆท่านที่มีความสามารถในการ สื่อภาษาต่างประเทศเนี่ยได้หลายคนเลย
ครับ
นะครับว่าเป็นไปได้ไหมเอาบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมาฝึกซะให้มาถูกกฎหมายซะ
อ๋อ
แล้วเพื่อที่จะแก้ปัญหาขาดแคลนไกด์
ครับเขาก็มีการฝึกอบรมอยู่เนืองๆเนี่ยครับพี่
ในระดับหนึ่ง นะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณดอลลี่เนี่ยเขามีความสามารถอยากจะให้เขากลับไปฝรั่งเศสเขาคงไม่อยากไปแล้วเขาก็อยาก มาอยู่ เมืองไทยแล้วก็โดยเฉพาะ chiangmai บ้านเกิดเมืองนอนเขาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น จุดประเด็นเนี่ยให้เกิดขึ้นแล้วก็มีการอบรม รุ่นพิเศษน่าจะขอให้ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานี่ช่วยกระตุ้นหน่อยได้ไหมครับ
ถ้ารุ่นพิเศษนี่เดี๋ยว ต้องคุยแต่ถ้าเกิดอบรมปกติเนี่ยจะมีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ยังไงช่วยฝากเรื่องนี้
ครับ
ช่วยแจ้งทางข้างบนนิดหนึ่งนะครับ
ก็ อ่า
ได้ครับ
ถ้าจริงๆถ้ามีความต้องการเยอะอย่างเงี้ยเราอาจจะ ให้สถาบันการศึกษาเนี่ยเปิดอบรมบัตรสีชมพูไปเลยก็ได้พูดถึงถ้าสะดวกนะครับมันจะได้เป็นบัตรประเทศถูกต้องไปเลย
ครับก็ ครับก็ยังดีฮะไม่ต้องถึงกับเป็นสีบรอนซ์ก็ได้แต่ว่า
ใช่ ใช่ครับ
ต้องให้โอกาสเขาเนื่องจากว่า เขามีความสามารถใช่ไหมฮะแล้วจะให้เขากลับไปอยู่ต่างประเทศหรือไปทำอาชีพอื่นเนี่ยมันไม่เหมาะละนะครับผมขออนุญาตพูดณจุดนี้
ครับ ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ถ้าจริงๆถ้ามันมี